ลำดับต่อไปเป็นรายการแข่งขันรายการที่ ศูนย์สี่แปด วิ่งผลัดสี่คูณห้าสิบเมตร สิบสี่ ปีหญิง ลู่วิ่งที่หนึ่งสีเขียว ลู่วิ่งที่สองสีชมพู ลู่วิ่งที่สามสีส้ม ก็ปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลู่วิ่งที่หนึ่งสีเขียว ลู่วิ่งที่สองสีชมพู แล้วก็ลู่วิ่งที่สามสีส้มนะคะ ตอนนี้ก็สีเขียวนำอยู่นะคะ ตามด้วยสีชมพูและก็สีส้ม เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ไม้สุดท้ายแล้วนะคะ สีเขียวนำโด่งมาเลยนะคะ สีเขียวเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยตามด้วยสีชมพูและก็สีส้มนะคะ
ตามด้วยสีชมพูแล้วก็สี